สวัสดีครับ สกู๊ปพิเศษสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์วันนี้เราจะนำเสนอผลงาน ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือการนำนวัตกรรม มาใช้ในการพัฒนางาน ให้ก่อเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกร ตามบทบาทหน้าที่ของสภาเกษตรกรที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ ปี 2553 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการไปในหลากหลายกิจกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาภาคเกษตรกรรมในหลายพื้นที่ การจัดทำข้อเสนอในเชิงนโยบายต่างๆ เสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับชาติ สำหรับวันนี้จะขอนำเสนอแนวความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการนำเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร มาเสนอผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ สื่อวิทยุ สื่อโทรทัศน์ มาใช้ในการพัฒนางานในด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร รวมถึงเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับในช่วงนี้พิษโควิด -19 ทำลายระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก รวมถึงภาคเกษตรกรรมเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรในช่วงวิกฤตโควิด ก็พอจะสรุปได้ดังนี้ครับ ตามมติที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ครั้งที่ 5/2564 เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการส่งเสริมการใช้นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาศักยภาพเกษตรกร องค์กรเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร องค์กรเกษตรกรนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมให้เกิดความยั่งยืน และสามารถเพิ่มช่องทางการตลาด เสริมสร้างรายได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต จึงได้ดำเนินการดังนี้ 1. กลุ่มที่สำนักงานได้เข้าไปร่วมดำเนินการกับหน่วยงาน ได้แก่ กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปูนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปูนา บ้านสุขสบาย ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับหน่วยงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ในการนำสินค้าเกษตรแปรรูป ร่วมจำหน่ายกับรถโมบายสินค้าราคาถูกเพื่อช่วยเหลือประชาชน เป็นการช่วยระบายสินค้าเกษตรแปรรูปของเกษตรกรอีกทางหนึ่ง 2. กลุ่มผู้เพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ มีเห็ดหลากหลายชนิดที่นำมาแปรรูป เช่น เห็ดถังเช่า ถังเช่าสีทอง เห็ดนมเสือ เห็ดนางรม เห็ดหลินจือ เห็ดบูชิตะเกะ เห็ดเยื่อไผ่เป็นต้น โดยร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสาขาสุรินทร์ นำสินค้าขึ้นจำหน่ายแบบออฟไลน์ ในไปรษณีย์ไทยทุกสาขาในจังหวัดสุรินทร์ เพิ่มช่องทางตลาดในการจำหน่ายสินค้าเกษตรแปรรูป
ทำแค่นี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
2. แนวทางในการดำเนินกิจกรรมพอสรุปได้ดังนี้
เอาพอปูขยายพันธุ์ได้เห็นปูท้อง
1. ลงพื้นที่พบกลุ่มเป้าหมายทั้งสองกลุ่ม เพื่อพูดคุยและรับฟังปัญหา ร่วมหาแนวทางการแก้ไขปัญหา 2. จัดทำคลิปวิดีโอ ประชาสัมพันธ์สิ่งที่เกษตรกรได้ดำเนินการ เพื่อเป็นการเผยแพร่สร้างการรับรู้อีกช่องทางหนึ่งในการเปิดตลาดสินค้าเกษตร โดยจัดทำเป็น2รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ 1 จัดทำในรายการสภาเกษตรกรออนทัวร์ นำเสนอเรื่องราวของกลุ่มเกษตรกรผ่านช่อง YouTube เพจของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ รูปแบบที่ 2 จัดทำในรายการ ผลิตภัณฑ์เด่นแอดสเรนของดี นำเสนอสินค้าเด่นๆของกลุ่ม มาเน้นการนำเสนอเป็น story ของผลิตภัณฑ์นั้น เพื่อให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นำเสนอเรื่องราวผ่านช่อง YouTube เพจของสำนักงานเพจของผลิตภัณฑ์เด่นแอดสเรนของดี และแชร์ไปในกลุ่มต่างๆ 3. การประชาสัมพันธ์ผ่านรายการวิทยุของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ที่ออกอากาศทางสวทสุรินทร์ FM 97.50 MHz เป็นประจำทุกวันพุธเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาในรายการสนทนาภาษาเกษตรกับสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์โดยในรายการมีการแบ่งออกเป็น2ช่วงได้แก่ช่วงบอกเล่าข่าวสภา กับช่วงสนทนากับภาคีในช่วงนี้มีการ live stream ผ่านเพจสวทสุรินทร์ซึ่งได้นำคลิปวิดีโอของทั้งสองกลุ่มมาเผยแพร่ผ่านช่องทางนี้ด้วยเช่นกัน 4. การประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook แฟนเพจที่เราสร้างขึ้นและกลุ่มไลน์ต่างๆ 5. การประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางรายการโทรทัศน์ ข่าววันใหม่ไทย PBS ซึ่งเป็นช่องทางที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างมาก เกษตรกรมีความภาคภูมิใจ และที่สำคัญจะได้มีช่องทางในการทำตลาดมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีคนรู้จักมากขึ้นนั่นเอง สิ่งที่ดำเนินการมาทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่เรามีความตั้งใจในการทำขึ้น เพื่ออย่างน้อยก็เป็นการค้นหาช่องทางในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ และก็เราเองก็ได้พัฒนาตัวเองด้วย สิ่งที่สำคัญก็คือ ทำให้หน่วยงานต่างๆ ได้เห็นสิ่งที่เราได้ทำไป แล้วก็มีการเชื่อมโยงในด้านการตลาดเพิ่มเติมให้กับเกษตรกร อย่างเช่น การนำผลผลิตทางการเกษตรร่วมจำหน่ายในกิจกรรมที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจัดขึ้น รวมถึงการเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้พาณิชย์จังหวัดเห็นความสำคัญและนำสินค้าเกษตรแปรรูปในเครือข่ายสภาเกษตรกร จังหวัดสุรินทร์นะครับไปจำหน่ายร่วมกับรถโมบายจำหน่ายสินค้าราคาถูกพาณิชย์ช่วยประชาชนซึ่งถือว่าเป็นการสร้างโอกาสอันดีให้กับเกษตรกรนะครับรวมถึงบริษัท
ก็
ไปรษณีย์ไทยจำกัดสาขาสุรินทร์ก็ได้ร่วมลงพื้นที่พบกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดนะครับ
นะครับ เป็นหัวหน้าไปรษณีย์ จังหวัดสุรินทร์นะครับสวัสดีครับ
พร้อม ให้เกษตรกรสามารถนำสินค้าเกษตรแปรรูปขึ้นไปจำหน่ายในไปรษณีย์ไทย
หน่วยงานหนึ่งนะครับที่ ได้ ความร่วมมือกันด้วยดีมาตลอดนะครับ
ทุกสาขาในจังหวัดสุรินทร์ด้วย ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างโอกาสสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรรวมถึงการเพิ่มช่องทางในการตลาดโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดเช่นนี้ โดยผ่านช่องทางการสื่อสารในหลากหลายช่องทางที่เราได้ทำไปด้วยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษตรกรจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นขอบพระคุณครับ